พี่ตรงนี้มีเกาะแดงอยู่พี่
อะไรนะ
เกาะแดงอยู่พี่เอาป่ะ
เกาะแดง
ใช่ ไอ้ไอ้ที่เขาเรียกว่าอะไรวะที่มันอัพแล้วมันเต็มมันเต็มทุกช่องอะอัพเกาะเต็มทุกช่อง
เกาะสองร้อย
ผมไม่รู้เขาเรียกอะไรผมเรียกเกาะ
ปรับสองร้อย
The revived flight will arrive in one minute.
World Sumerists.
ไปแล้วเจอกัน
ฮัลโหลสวัสดีครับมาแล้วพี่
ไปไหนมา
ไป ไปนี่มาไปทำเบคอน ไปทำเบคอนมาหิวข้าว
ของกินดิ อ๋อ
ใช่หมูเบคอน
ใช้พลังงานหัวเราะเยอะไปหน่อย
คอนกรอบๆกับน้ำพริกว้าวเวลิกูด ซอสเทริยากิมา
แซ่บ
แซ่บ
ไปฟาร์มไป
โอเค thank you thank you
The safe zone is collapsing.
มีบายสิบห้าเล่นเปล่า
มา
เล่นปะ
มา
ไม่เอา
มา
ไปงานจ้า เมื่อกี้คุยอะไรกันไปบ้างฮะ
ไม่ได้คุย
ไม่อยู่ ไม่คุย
หัวเราะ
นี่พูดมากอยู่คนเดียว ไม่อยู่ก็ไม่มี
มันยังไม่ถึงตอนที่จะคุยไง
อ๋อ แล้วฝ่ายแล้วฝ่าย พี่ขอกอดทั้งอันได้ไหม
เฮ้ยรถมารถมา
เฮ้ยรถมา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 
ขอขอโอเคโอเค
มันหายตัว
เนี่ย
นี่อยู่กับผม
มาลงน้ำมาลงน้ำตัวหนึ่ง
โอเค
ข้างล่างพี่ อยู่ข้างล่างพี่
โอเคครับโอเครู้แล้วเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ไหน
แหมกะจะชาร์จเลยเหรอจ๊ะยังไงเนี่ย
มึงโดนหมาลูกพี่กูดิมึงโดนหมาดิ
เออ
The revived flight will arrive.
เก็บของหน่อยไหมของทองเต็มเลยเต็มกล่องเลย
ตายยัง ตายหมดยัง
หมดแล้วเหรอ หมด
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วสองตัว
หมดแล้วเหรอ มาสองเหรอ
ไม่มันมาสองตัวพี่
แล้วตัวที่มันลงแล้วตัวที่มันลงลงน้ำใช่ไหม
เออเดี๋ยวเพื่อนมันก็มาเก็บ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วใช่ใช่ตัวนี้ตัวนี้
ช่างกล้า
มันเลยไม่รู้จะทำอะไรก่อนดี
นี่นี่นี่มาเก็บของสิเนี่ยของกล่องในท้องเนี่ย
เก็บเก็บก่อนเลยพี่เก็บ
เปิดทองเต็มเลยยา
เฮ้ยฝั่งนู้นมีสไลด์พวกมันมาแล้ว
เก็บเลยเก็บเลย โอเคเพื่อนมา
นี่นี่พี่นี่เกาะ
เก็บเลยฮะเก็บเลย
นี่พี่เกาะเกาะเลยนะเกาะสองร้อยอ่ะสองร้อยอ่ะ
ใช่ใช่กล่องสองร้อย
อืมก็สองร้อย
เอาดิ
หาเพื่อนมันอีกสองตัวเล่นมันเลยเล่นมันเลย
อยู่ไหน
ฝั่งนู้นพี่ฝั่งโรงงานพี่มาจากฝั่งโรงงานฝั่งฝั่งต้มหนึ่ง
อืม
สวยต้ม
ไอ้คนทางบ้านอะไม่รู้
อืมสับเด็กสับเด็ก
อยู่ข้างในหรือเปล่าเนาะ
โอ้ โอ้
เข้าไปข้างใน
รถก็แหลกอะไรของมันวะเนี่ย
เอ้ยพี่ทำไมรถอย่างนั้นนะ เออผมเห็นรถกระดึบอะ
เออ
ดึบไปดึบมา
ฉันเลยฉันเลยนิ่งเลยไปไหนก็เป็นเลย
เดี๋ยวผมไปเฝ้าศพก่อน เผื่อมันไปเก็บศพด้วย
บอทบอทสแกนแล้ว
เฮ้ยมีคนสแกนอะไร
พี่อยู่ตรงตัว ในบ้านผมผมผมสแกนพี่ผมสแกนอยู่บ้าน
โอเคโอเค
เหรอ
นี้บ้านนี้
อ๋อโอเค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 
เอาไปขึ้นเป็นสีแดงล่ะ
ไป
เนี่ยบ้านอยู่บ้าน
อ๋อมันอยู่ในบ้านนะสิ
อยู่บ้าน บ้านในบ้านเลยในบ้านเลยใช่ใช่ใช่อยู่บ้าน
นี่ไงจ้า
สวย
เฮ้ยแท็กคว้างอะไรมาอีก
อืมอะไรวะเนี่ย
ไม่ไม่พี่ แกนเพื่อนระเบิดมั้ง
อ๋อ
เอาปากกา
พี่
Let's go Let's go
เอ้ย มาไงอะ รถจะระเบิด
เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ
มึนกับระบบตอนนี้มึนกับระบบ
Airdrop delivered.
ไปไหนดีวะ
ไม่มีรถสแกนด้วย
คนละกัน ฝั่งนู้น
เฮ้ยข้างหน้ามีรถไฟรถไฟ
ไม่น่าตาย โอเค
Flight will arrive in five minutes.
เฮ้ยมีคนยิงตามตาม
น้องน้องไปก่อนเออต้องมึงไปก่อนเลยต้องมึง ดูเบคอนแป๊บ
โอ้โห
โอ้โหนี่
แตกแตก เจ้านี้เลยยิงในน้ำด้วยไป ไป
โอ้ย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  เดี๋ยวรถก็แบบ
เดี๋ยวรถก็แบบ
มึน
มึน
เป็นอะไรของมันวะ
อะไรของมันวะ
Airdrop is coming.
มีฮอเคลื่อนที่หนึ่งล
ฮอเคลื่อนที่หนึ่งล
จัดไปเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เสียงสะท้อนอีกต่างหาก
ำเสียงสะท้อนอีกต่างหาก เจอเสียงสะท้อนอีกต่างหาก
ต่อแล้วหอไปต่อแล้วหอไป
งำงำ
เอาอะไรบ้างเอาอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรบ้าง
เสียงสะท้อนอีกโอ้ย
โอ้โหตีของ เฮ้ยผมมาหาพี่แล้วพี่
เปลี่ยนรถก่อนเบอร์สี่ไปเบอร์สอง
เฮือเฮือ
อืมแล้วต้มอึ่ง
เป็นเป็นอะไร
ต้มอึ่งกูห้าวอีกแล้ว
เออ
เป็นอะไร
ต้มอึ่ง
ใจเย็นนะลูก
ต้มอึ่งของขึ้นนะพี่
เฮ้ย what's up
ตั้งแต่ เปิดสไนทองตกนี่ โมโหละ
เฮ้ยรถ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 
ได้ไหมได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนอ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยลิ้นรัวลิ้นรัว
นี่ไงเรา
เออเอาเรื่องว่ะคนสองว่ะ
มันไม่ไหวกับผมไงนั่นแหละ
แค่นี้ล่ะ ที่คุย
มันไม่ไหว
ที่ผมบอกให้ไปเปลี่ยนชื่อแคนที่คุย gaming เปลี่ยนชื่อช่อง
เฮ้ยมันโดดลงฮอเหรอ
ชื่อช่อง
ยีทิ้งฮอเหรอ
ถอยกำลังเสริมหน่อยกำลังเสริมต้องมาแล้วกำลังเสริม
มาแล้วมาแล้ว ในบ้านในบ้าน ต้องมึงในบ้าน
เฮ้ยพี่ฮอพี่ฮอ
หมดละ หมดละ
พี่ฮอ
โอเคโอเค
บ้านฝั่งนู้นพี่บ้านฝั่งนู้นพี่บ้านฝั่งนู้น
ผมโยกแล้วผมโยกไปแล้วผมโยกไปแล้ว
ไหนวะเอ้า
ผมโยกอีกผมโยกอีกมันมาแล้วพี่มาพี่พี่มาพี่ช่วย
โอเคโอเค อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
นอกตัวหนึ่งครับ
มาแล้วนะมาแล้ว
มีตัวเจอตัวเดียว
โอ้เยอะว่ะ
โอ้ยเยอะนี่หว่า
Friendly K nine.
เยอะเยอะเยอะต้องหนึ่งเต็มเลย
ทั้งเสียงทั้งภาพโอ้ยฉันเวียนหัว
ตี้พี่คุณตี้
ใช่บานเลย โอ้ จริง
Your teammate has been killed. Get the
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเต้นด้วย
เอ้า
battle.
มันเต้นใส่ด้วยพี่
จะดิ่งเปล่าวะ
ไม่น่าใช่
ไปแล้ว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 
หมายเลขเบอร์สอง
อันนี้อันนี้โหดโหดกว่าเยอะเลย
ใช่ไหม
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ไม่ใช่มันเขาเล่นเป็นอ่ะเขาเขาล้อมสี่ทางเลยพี่
อืม
ล้อมบ้านเดียวสี่ทางอ่ะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยรถมารับหน่อยพี่
เอ้ยมันตามว่ะ
The revived flight will arrive.
มันขี่มันขี่สเก็ตบอร์ดตามน้องอยู่
อืม
ระวังนะมันอยู่บนหลังคานะพี่
เอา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 
ใคร ขับรถไปเนี่ยขับรถไปเนี่ย
มันแหลกมันมึนอ่ะ
เออเรียบร้อยโอเดน
มันโอ้
พี่ไปเลยไม่ต้องชุบผมไป ไปเลยไปเลยไปเลย
เหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ยังจะรอดนะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
พี่ขอไปช่วยน้องๆก่อนเลยดีกว่า พี่ไปช่วยต้อง
ต้มปืนอะ
ตีงานเรียน
เป็นงานเป็นงานเขาเป็นงาน ล้อมซ้ายล้อมขวา พี่เพิ่งขยับรถนะอย่าเพิ่งขึ้นนะ เอ้าพี่อย่าเพิ่งขึ้น พี่ไม่ขึ้นมันขึ้นฮอพอดี
ไปกดประตูให้คนเมื่อกี้
ใช่มันจะเห็น
ดูให้คนเมื่อกี้นี่
มันจะไล่ยิงพี่เอานะแบบนี้
โอ้
โอ้
ป่าย
มันตาม
ล็อกฮอด้วย
Get the dog tag. Airdrop has been delivered.
จริงๆพี่ขับไปก่อนก็ได้วงมันอีกนานอยู่
Dog tag has been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
โอ้ยฉัน
มันขับมาแล้วพี่พี่ไปชุบได้เปลี่ยนเปลี่ยนคันเปลี่ยนคันแล้วไปชุบอะ
เวียนหัวกับ
พี่ไม่เปลี่ยนคันพี่จะตายเอานะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะนี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะนี่
เอาร้อยเหรอ
อืม
ทำไมผมได้ยินเสียง อาร์ พี จี ยิงใส่รถพี่ด้วย
The revived flight will arrive.
อยู่ไหนวะ
พี่เอาผมก่อนได้ไหมในบ้านโฉบโฉบก็ติดเลยอยู่หน้าบ้านเลย ข้างหลังข้างหลัง ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Get the dog tag.
ทันพอดี thank you อุ้ยมันมาว่ะพี่มันมาพี่ต้องยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆกัน
Dog tags have been scanned successfully.
ออนไปละไปแล้ว
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
พี่เก็บเพื่อนเลย มันไปแล้ว สวยครับความหวังหมู่บ้าน
อาการแหลกๆโอ้ย
นักชุบมืออาชีพจริงคนนี้
เว้ยโดดข้าม
เลย
เหมือนผมเก็บที่พอเก็บที่พอ
Get the dog tag.
เก็บได้เก็บได้
ครับ ครับ
ครับเกิดพอดีเลย
Scan successful.
มันอยู่ในการคำนวณครับพี่ มันอยู่ในการคำนวณอยู่แล้วไปเก็บ airdrop นะต้องหนึ่งเอาโหลดอะ
พอเล็งฉัน เพื่อ
เดี๋ยวขอเก็บอันนอกวงก่อนแล้วกัน ก็จะทันอยู่
ตรงนี้มีคนลง ตรงนี้มีคนลง ไปลงนอกวง
โอเคครับ
ไปลงนอกวง
อ่า ขอเก็บ airdrop
โอ้เสียงดีเลยด้วย วงบีพอดีพอดี
ไอ้พออะไร อะไร ต้องให้เครดิตความหวังหมู่บ้านนะลูกพี่นะ
เออ
ลูกพี่
ใช้ได้ ใช้ได้
แล้ววันนี้แกเป็นอะไรไม่รู้แกโหดจัดเลยวันนี้
โหดตรงไหนวะหาความโหดไม่เจอเลย
อ้าว ไม่ที่หนึ่งหลายหลายตาแล้วไง
ที่หนึ่งเหรอ
ยิงบอทนะ ยิงบอท ที่หนึ่งของตีอ่ะพี่ที่หนึ่งของตี
อ๋อ
อ๋อ วันนี้กินไก่ตาเดียวเอง
Trap deployed.
รถไหล
เราเล่นทำบ้านก็ได้นะ
อืม เฮ้ยข้างหน้ามีรถรถมาแล้ว
มาแล้วนะมาแล้วนะ
รถมามา
มีทนายไกลๆนะครับระวังนะ คนลงคนลงเพิ่มใกล้ๆเราใกล้ๆเรามีคนลงใหม่
สี่คน
ใช่ใช่พี่อยู่ใกล้ๆผมเลย
หายตัวไปแล้วตัวหนึ่งพี่
โอเคครับ น็อกตัวหนึ่ง
โอ้ยสองตัวเลยนี่
พี่น็อกสองแล้วอยู่กับผม
เออเออ
ผมกำลังจะตาย
เดี๋ยวตัวหนึ่งอยู่ข้างนอก
ช่วยด้วย help me ใช่ใช่ใช่
รัวเลย
โอ้โหเพียบละเพียบละ
แล้ว
สไนสไนสไนเอ็กซี่อยู่ข้างบน
Skill chip ready for upgrade. The safe zone is
อู้ยยังจะรอดมาได้วะ
อันนี้ไงตัวนึง อารมณ์เลย
เฮ้ยสวยต้องมึงโหซ้อมดีจัด
เอ้ย
สวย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  เฮ้ย
ป้อมป้อม
พี่อุ้ยหน้าผมสองตี้เลยพี่
ใจเย็นนะใจเย็น
สองตี้เลยอะสองตี้เลยอะ
ปืนก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี ต้องมึงลอง เอ็ก พี นะเอ็ก
ตี้บนตรงตรงศพผมเลยพี่ตรงศพผมอะ
พี มันอยู่ข้างบนเนาะ
อยู่ตรงกลางเนี่ยก็เสี่ยงเหมือนกันเนาะเสี่ยงหลายทีมเราอยู่ตรงกลางเนาะ
โอเคครับโอเคโอเค ใช่ใช่พี่ กำลังขึ้นไปต้องมึงยื้อไว้ก่อนเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โหกระสุนลืมดูกระสุนนี่ ตายตายต้องมึงเฮ้ยข้างหลัง อ้าวอ้าว ขอลอก cover มี ต้องมึงรอก่อนนะ ใจเย็นนะ
เฮ้ยมัน
เรียบร้อย
โทษทีโทษทีโทษที
มันลอยยิงตรงไหนล่ะนี่
ผมว่า ตี้เดียวเลยเนี่ยตี้เดียวเลยเนี่ย
โอเคครับ
ตีหนึ่ง
หนึ่งต่อสี่ครับ
รุมสี่โชว์หน่อยหนึ่งรุมสี่โชว์หน่อย
จัดไปฮะ สบาย
Terminal is almost ready.
คุยไปก่อน ระเบิดมาก็จะตายแล้ว
ทักทาย ทักทาย
เออมาลุกมา
อืม อืม
โหซ้ายขวาเลยนี่หว่า
บึ้ม
ว่า
โอ้โหเกือบ
<laughs> เห็นดาวเลย
จอ เกือบมืด
The safe zone is collapsed.
เห็นได้
ได้ที่สี่อะ